สวัสดีครับทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีตาเพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับทุกท่านครับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนั้นมาเรียนรู้ในเรื่องของเหรียญห้าบาทนะครับตอนนี้ผมนะครับจะรับซื้อเพิ่มอีกแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ดูให้ละเอียดนะครับใครที่มีเหรียญห้าบาทรุ่นเก่าอยู่ในมือนะครับยินดีรับซื้อนะครับในงบประมาณประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับขณะนี้ผมต้องการเพิ่มนะครับมาดูข้อมูลกันสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของเหรียญห้าบาทนี้นะครับที่เป็นรุ่นเก่า ของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับผมจะให้เพื่อนๆเรียนรู้แล้วก็รับทราบกันนะครับข้อมูลของการรับซื้อว่าเป็นแบบไหนอย่างไรแบบไหนขายได้แพงแบบไหนมีราคาที่ดูแค่พศนะครับคลิปนี้จะมีคำตอบให้นะครับในเรื่องของเหรียญนะฮะที่เป็นเหรียญห้าบาทเนี่ยนะครับด้านหน้าเป็น พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับสังเกตดูนะฮะ แล้วมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญห้าบาทนะครับขอบเฟืองนี่ก็นะฮะจะบ่งบอกถึงการประเมินราคาด้วยนะครับในเรื่องของขอบเฟืองถ้าไม่มีการเสียหายเนี่ยราคาจะได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าขอบเฟืองมีบิ่นมีนะครับมีชำรุดเนี่ยราคาจะไม่ค่อยจะดีนะครับแต่ถ้านะครับเป็นพศที่ไม่มีราคาเลยเนี่ยก็นะครับไม่ได้รับซื้อเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของเหรียญที่ผมจะพูดถึงนะครับเหรียญห้าบาทนะครับสองพศนี้จำให้ดีนะครับโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดู Siam Channel ครั้งแรกนะครับที่ยังไม่มีความรู้เลยนะครับว่าพศอะไรที่มีราคากันแน่นะครับเพราะนั้นนะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูด้านหลังแบบนี้ครับ นะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นในเรื่องของภาพนะฮะวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม นะครับแบบนี้นะครับหลายคนเล่นหากันแบบมีขีดกระเบื้องและไม่มีขีดกระเบื้องนะครับถ้าในเรื่องของที่ไม่มีขีดกระเบื้องอยู่ด้านหน้าบอใบไม้เนี่ยราคาจะสูงกว่าแต่ว่าต้องเป็นปีนี้เท่านั้น ก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าที่ไม่มีขีดกระเบื้องที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยจะมีราคาหมดนะครับไม่ใช่นะครับเพื่อนๆนะครับที่มีไม่มีขีดกระเบื้องนี้ต้องเป็นปี สี่สิบหก เท่านั้น สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยนะครับจำนวนการผลิตออกมาเนี่ยนะฮะ ให้ประชาชนได้ใช้จ่ายเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญเท่านั้นเอง นะครับจึงมีการเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมแล้วก็นะครับทาง Siam Channel เองก็นะครับยินดีที่จะรับซื้อกับเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าใครมี นอกจากปี สี่สิบหก แล้วมีปีอื่นไหม นะฮะก็มีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยนะฮะราคาจะสูงกว่า เนื่องจากว่าจำนวนการผลิตเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญ แต่ถ้าท่านอยู่ในแผงนะฮะที่ยังไม่ได้แกะจะมีราคาสูงกว่าที่แกะออกมาแล้ว นะครับในเรื่องของปี สี่สิบ นะครับถ้าใครมีสองปีนี้นะครับที่พูดถึงคือ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้วก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็สามารถที่จะส่งมาประเมินราคานะครับ เรารับซื้อให้นะครับ มาดูข้อมูลของเหรียญหนึ่งบาทอีกสักนิดหนึ่ง เหรียญหนึ่งบาทที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับส่งเข้ามาเนี่ย ให้กับทางเราเนี่ยจำนวนมากเลยหลายคนเนี่ยนะครับก็อยากจะทราบกันนะครับ ข้อมูลของเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่าเพราะว่านะครับจะได้หาง่ายขึ้น เอาแบบนี้ละกันนะครับ ผมจะให้ดูตัวอย่างในเรื่องของเหรียญมีราคา แล้วก็จะบอกในเรื่องของปีพศที่ขายได้ด้วยนะครับ มาดูข้อมูลครับในเรื่องของเหรียญหนึ่งบาทเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านมีนะครับ ใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ในเรื่องของด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะเหรียญหนึ่งบาทเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นปีพศธรรมดานี่นะครับ ที่หากันง่ายๆเนี่ยหรือว่านะครับที่แบบดูไม่ต้องแบบดูรายละเอียดอื่นนี่นะครับ ขอเป็นแค่นะครับเพื่อนๆนะครับ ดูที่พศเนี่ย ขอให้เป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พอ นะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยจำนวนการผลิตนี่ประมาณ สี่ล้านสองแสนเหรียญนะฮะประมาณนี้หรือสองล้านหกแสนเหรียญเนี่ยประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตนะฮะ ก็มีราคานะครับ เพราะว่านะครับเหรียญ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยเป็นเป็นเหรียญที่เขาเล่นหากันในกลุ่มอยู่แล้ว ในในตลาดอยู่แล้วตลาดนักสะสมเนี่ยนะครับ ทาง Siam Channel ก็รับซื้อถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับแต่ถ้านะครับในเรื่องของเหรียญทั่วไปเนี่ยอย่างเช่นปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนี่ย ทำไมถึงมีราคาเอาแบบนี้ละกันนะครับ ทำไมปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึงมีราคารับซื้อ นะครับซึ่งเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนี่ยมีจำนวนการผลิตเนี่ยตามข้อมูลนี้จำนวนมากหลายล้าน แต่ว่าบางเหรียญเนี่ยจะขายได้ต้องยืนยันว่าขายได้เป็นบางเหรียญนะครับเพื่อนๆไม่ได้ขายได้ทุกเหรียญนะครับแต่ถ้าท่านไปเจอแบบนี้นะครับลองดูนะครับ นี่ฮะ ถ้าท่านไปเจอแบบนี้จะขายได้คือด้านหน้าตรงขึ้นแล้วก็ ด้านหลังเนี่ยก็หันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้ ขายได้เลยนะครับที่นี่รับซื้อนะครับถ้าใครมีแบบนี้ลองหมุนดูเล่นๆนะฮะดูก่อนใช้นะครับก่อนที่จะเอาไปใช้นะครับอ่าถ้าเกิดว่าท่านเอาไปใช้เนี่ยก็มีมูลค่าเพียงแค่ อ่าในเรื่องของหนึ่งบาทเท่านั้นแต่ถ้าเอามาขายที่นี่สภาพแบบนี้ห้าร้อยนะครับแต่ถ้าสภาพไม่ผ่านงานใช้สวยๆคมๆก็อาจจะได้สูงถึง หนึ่งพัน บาทนะครับในเรื่องของปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แบบนี้นะครับนี่ถือขายได้จริงนะนะครับมาดูข้อมูลกับเหรียญที่เราจะประกาศรับซื้อนะครับในคลิปนี้นะครับก็ ขอรับอีกไม่มากนะฮะจำนวนจำกัดนะครับรับอีกเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับก็รีบๆเอามาขายถ้าใครมี ถ้าลองดูเหรียญนี้ให้ดีนะครับในเรื่องของเหรียญห้าบาทนะครับ ด้านหน้าเป็น รูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้ นะครับด้านหลังเป็นปีอะไรนะครับเดี๋ยวให้ดู ด้านหลังนี่เป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับ นะฮะเป็นวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนาราม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยนะครับผมต้องบอกว่าเป็นเหรียญครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีกระแสกัน นะครับว่ามีราคารับซื้อไหมนะครับมีราคาซื้อจริงหรือเปล่าแบบไหนขายได้นะครับ จนนำมาซึ่งนะฮะ Siam Channel เนี่ยนะครับได้เหรียญนี้มาจาก เอฟ ซี จาก จังหวัดสกลนครนะครับถึงได้ออกมาบอกกับนะครับ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะฮะว่าเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แบบไหนถึงขายได้จริง นะครับจนนำมาเป็นเหรียญตัวอย่างให้เพื่อนๆดูในคลิปนี้นะครับต้องบอกว่านี่คือเหรียญกระแสนะ นะครับมีลาม่ากันเยอะเลยตอนนั้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย นะครับก็ได้เห็นตัวอย่างจาก Siam Channel ชัดเจนนะครับว่านี่คือเหรียญหายากและมีราคาจริง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในเหรียญห้าบาทเนี่ยมีจำนวนการผลิตจำนวนมากเลยนะครับไม่ใช่ผลิตน้อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเป็นรูปแบบในเรื่องของนะฮะแบบธรรมดานั้นส่วนใหญ่ที่เล่นหากันเนี่ย ที่เขามีการประเมินราคากันได้นี่คือแบบเป็นถุงที่ยังไม่แกะ นะถ้าใครมีแบบเป็นถุงที่ยังไม่แกะเนี่ยก็จะสามารถขายได้มาขายที่นี่ก็ได้แต่เอาเถอะครับแบบเป็นถุงหายากแน่นอน ก็เนื่องจากว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้เก็บกันมาตั้งแต่ปีสี่สี่ก็หลายปีแล้วหลายคน ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะเก็บไว้อยู่แล้วนะครับหรือก็ไม่รู้ว่าจะไปแลกที่ไหนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเหรียญนี้เหรียญเดียวผมรับซื้อเลยนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ผมรับซื้อในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเหรียญเดียวผมก็ซื้อให้นะครับนี่ฮะสังเกตดูนะครับ เนี่ยฮะ นี่คือเหรียญที่ขายได้จริงนะฮะแล้วก็มีราคาจริงนะนะครับที่ผ่านงานใช้แต่ถ้าถ้าแบบมีใครบอกว่าซื้อเหรียญที่เป็นแบบธรรมดานั้นอย่าเชื่อนะครับ นะฮะแต่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ขายได้ นะครับนี่เห็นไหมครับ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามตรงขึ้นด้านหลังเนี่ย นะครับอ่าพระบรมรูปของพระองค์ท่านนี่ตรงขึ้นแบบนี้ขายได้ครับ นะฮะสภาพสวยๆก็เป็นพันนะฮะต่อเหรียญนะต่อเหรียญนะฮะเนี่ยแบบนี้นะครับก็เป็นพันต่อเหรียญนะฮะก็จะรับอีกไม่เยอะนะฮะประมาณห้าสิบเหรียญนะฮะ ก็ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับงบอยู่ประมาณนี้นะนะครับจะเก็บสะสมเพิ่มนะครับเนี่ยฮะถ้าใครมีนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับหมุนเหรียญดูนะครับถ้าหมุนแล้วปรากฏว่าเหรียญของท่านเป็นลักษณะแบบที่ผมหมุนให้ดูอยู่เนี่ยเป็นเหมือนเหรียญนี้นะครับพระเศียรตรงแบบนี้นะครับผมรับซื้อเลยนะครับถ้าใครพบเจอนะครับเหรียญที่พูดคุยกันในคลิปนี้นะครับก็สามารถที่จะนะครับติดต่อมานะครับติดต่อมาขายหรือว่ามาประเมินราคาได้ที่ช่องทาง คิว อาร์ Code แล้วก็ ไอ ดี นี้ครับนี่เป็นช่องทางติดต่อ Siam Channel นะครับมีช่องทางเดียวนะไม่มีเฟซไม่มี Facebook นะครับไม่ต้องถามหานะครับติดต่อมาสี่ช่องทางนี้เลยนะครับมี ไลน์ ไอ ดี ให้มี คิว อาร์ Code ให้ยิงนะครับเพราะฉะนั้นขอแนะนำนะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดู Siam Channel ครั้งแรกนี้ครับท่านอยากได้ข้อมูลดีๆข้อมูลการรับซื้อข้อมูลตลาดนักสะสมแล้วก็เก็บสะสมไปพร้อมกับเราแบบมีคุณภาพโดยผู้เชี่ยวชาญและก็ทีมงานที่มีคุณภาพประสบการณ์สูงในตลาดสะสมนั่นเองครับติดอย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับใครที่ต้องการซื้อของเราไปจำหน่ายนะครับหรือว่าไปสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำหรือ ต้องการนะครับอาค้าขายกับเราแบบชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นสมัครสมาชิกหน้าช่องครับท่านก็สามารถที่จะนะครับค้าขายกับเราจะซื้อเราก็ขายให้จะขายเราก็รับซื้อครับสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ